สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะเจอกันอีกครั้งนะคะในสัปดาห์ที่สามของการเรียนออนไลน์โดยผ่านคลิปวิดีโอนะคะ สัปดาห์นี้เรามาเจอกันอีกครั้งนะคะในส่วนของ สาระการเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็กนะคะเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็กวันนี้เราจะเรียนหน่วย การดูแลตนเองการดูแลตนเองนะคะ การดูแลตนเองเนี่ย เรามีวิธีการดูแลยังไงเอ่ยนะคะเดี๋ยวคุณครูจะ ยกตัวอย่างให้เด็กๆดูนะคะ การดูแลตนเองในส่วนของอวัยวะนะคะอวัยวะอวัยวะส่วนที่หนึ่ง ดูนะคะ ส่วนที่หนึ่งก็คือ อะไรคะ หูใช่ไหมคะเอาหูเราดูแลยังไงเอ่ย หูเป็นอวัยวะคู่มีสองข้าง นะคะข้างซ้ายและข้างขวานะคะอ่าหูเนี่ย จะมีส่วนที่เป็นรูเข้าไปข้างในนะคะอ่ะดูนะคะ เนี่ยส่วนที่เป็นรูเข้าไปข้างในเนี่ยเขาบอกว่า เนี่ยเด็กๆเนี่ยไม่ควรเอาสิ่งของ มีคมนะคะหรือของแข็งเนี่ยแคะหูนะคะอ่ะถ้าเด็กๆต้องการที่จะ แคะหูเนี่ยให้คุณแม่คุณพ่อช่วยนะคะอ่ะโดยการจะใช้ คัตตันบัตนะคะอ่าปั่นลงไปนะคะ ต่อไป อวัยวะส่วนที่สอง อ้าวอะไรเอ่ย จมูกใช่ไหมคะอ่าจมูกจมูกเป็นอวัยวะเดี่ยวอ่าลักษณะของจมูก อ่าเป็นไงคะจะมีรูสองรูใช่ไหมคะอ่า เนี่ยในรูจมูกเนี่ยจะมีขนด้วยขนเนี่ย ไว้กลั่นกรอง ฝุ่นละอองนะคะที่เราสูดดมเข้าไปเนี่ยมันจะกลั่นกรอง ค้างที่รูจมูกของเราและสะสมก็เห็นไหมเด็กๆบางคนเนี่ยมีขี้มูกชอบแคะขี้มูกนั่นแหละฝุ่นละอองเป็นฝุ่นละอองที่มันขนจมูกของเรานี่กลั่นกรองไว้แล้วก็มันจะติดอยู่ที่รูขุมขนจมูกนะคะ จมูกเนี่ยเราดูแลยังไงเอ่ยอ้าว หนึ่ง ไม่เอาสิ่งของเรียกว่า ของแข็งเนี่ยแคะที่รูจมูกสองอย่าดมอะไรใกล้จนเกินไปนะคะเนี่ย ตามตัวอย่างในภาพเห็นไหมคะไม่ควรเอาอะไร เข้ามาใกล้ รูจมูกจนเกินไป ต่อไปส่วนที่สามอวัยวะส่วนที่สามก็คือ ฟันฟันเด็กๆดูสิคะฟัน เราเนี่ยอายุ สามถึงห้าขวบเนี่ยจะมีฟันน้ำนมใช่ไหมคะฟันแท้ยังไม่ขึ้น ดูนะคะการดูแลรักษาฟันเนี่ย ก็บอกเลยว่า คนเราเนี่ยแปรงฟันอย่างน้อยวันละกี่ครั้งคะ อ่าวันละสองครั้งสามครั้งก็ได้นะคะสามครั้งได้ยิ่งดีเลยเช้ากลางวันแล้วก็ ก่อนนอนเด็กๆมาโรงเรียนเนี่ยแปรงวันละสามครั้งเลยตอนเช้าลูกอาบน้ำแต่งตัวมาโรงเรียนเนี่ยลูกแปรงแล้วหนึ่งครั้งมาโรงเรียนทานข้าวเสร็จตอนเที่ยงคุณครูก็ให้แปรงอีกหนึ่งครั้ง พอกลับไปบ้าน ทำเวลาก่อนนอนเนี่ยคุณแม่คุณพ่อก็ให้ลูกแปรงอีกหนึ่งครั้งเพราะว่าฟันเนี่ยมีความสำคัญนะคะความสำคัญเราใช้ขบเคี้ยวอาหาร เมื่อเรากินขนมหวาน ของหวานลงไปเนี่ยเราก็ต้องแปรงนะคะเนี่ยการแปรงฟันเนี่ย ลูกดูแปรงลักษณะนะ ฟันเนี่ยต้องวิธีการแปรงคือแปรงแปรงขึ้นแปรงลงนะคะแปรงขึ้นแปรงลงส่วนที่อยู่ด้านในด้านในเราก็ ใส่แปรงเข้าไปแล้วก็แปรงขึ้นแปรง ลงเหมือนกันนะคะแปรงให้สะอาด ทีนี้ เดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะมีใบงานให้เด็กๆทำด้วยเอาดูในส่วนของใบงานนะคะบอกว่าการดูแลตนเองเนี่ยให้เด็กๆเนี่ยวาดภาพการดูแล ฟัน จมูกและหู การดูแลฟันทำไงเอ่ยแปรงฟันใช่ไหมคะวาดภาพเด็กกำลังแปรงฟันต่อไป การดูแลรักษาจมูกทำไงเอ่ย จมูกไม่เอา ของแข็งหรือว่าของมีคม นะคะแคะจมูกต่อไปหูหูแล้วคะ หูก็เหมือนกัน ไม่เอา ของแข็งหรือว่าของมีคมเนี่ยเหย่เข้าไปใน หูใช่ไหมคะเมื่อเด็กๆวาดเสร็จให้เขียนชื่อชั้นของตัวเองด้วยนะคะ